สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า แม่เล้าบอลล์ ตอนที่2ค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เจ๊หนอมหยุดยิ้มทันที
แม่เล้าบอลล์นะคะอาเซียไม่ใช่กะหรี่บอลค่ะ
อ๋อใช่ ขอโทษที ฉันพูดผิดไป วันที่6มีนาคมก็อีก2สัปดาห์ข้างหน้า
ค่ะดิฉันดีใจเหลือเกินที่ท่านเจ้าคุณและพวกคุณกรุณาดิฉันมากมายเช่นนี้ ดิฉันจะได้เริ่มเตรียมงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เสี่ยงวนพยักหน้า ดีละ ฉันจะสั่งผู้จัดการเขาไว้ให้เตรียมสถานที่ไว้ให้เรียบร้อย ในเรื่องอาหารรับรองว่าอาหารจีนที่เนี่ยฝีมือยอดเยี่ยมที่สุด เพราะเรามีพ่อครัวชั้นดีมาจากฮ่องกง ส่วนการบริการนั้นเจ๊ก็รู้แล้วว่า บอยที่เนี่ยมีความสุภาพนอบน้อมมือไวใจเร็วกันทุกคน ถนอมหน้าตื่น
มือไวใจเร็วเหรอคะ
จ้ะ ทำงานกันคล่องแคล่วว่องไวมาก การตัดสินใจรวดเร็วฉับพลันไม่ยืดยาดโอ้เอ เจ้าคุณปัจจนึกมองดูเสียงหวนอย่างขบขัน
เขาต้องเรียกว่าแคล่วคล่องชำนาญงานและสุภาพนอบน้อม มือไวใจเร็วน่ะจำพวกไอ้กรเผลอเป็นหยิบ
นิกรว่า คุณพ่อก็ ผมเลิกนานแล้วครับ ท่านเจ้าคุณทำตาเขียว
เลิกกะลิงอะไรกันวะ เมื่อเช้านี้แกเข้าไปคุยกับฉันในห้องแค่เดี๋ยวเดียว พอแกออกมาจากห้องเงินฉันหายไป 2,000 วางไว้ในลิ้นชักโต๊ะข้างเตียงนอน
นิกรเอียงคออมยิ้ม อย่างงั้นเหรอครับ นิกรพูดยานคาง ผมคิดว่าไม่มีเจ้าของใครทำตกไว้ก็เลยถือติดมือเอามา อย่าไปคิดอะไรเลยครับคุณพ่อ เราไม่ใช่คนอื่น เป็นพ่อตาลูกเขยกันแท้ๆ คุณพ่อก็เปรียบเหมือนกับพ่อบังเกิดเกล้าของผม เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง คณะพักสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกสนทนากับเจ๊หนอมอีกสักครู่ อดีตแม่เล้าก็ลากลับ ซึ่งหล่อนจะมาติดต่อกับคณะพักสี่สหายอีกเกี่ยวกับงานแม่เล้าบอลล์ เมื่อถนอมกลับไปแล้ว สี่สหายก็ลุกขึ้นกลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตนกันตามเดิม พลกล่าวกับเพื่อนเกลอของเขาว่า ความจริงเราน่าชมเจ๊หนอมแกนะ แกเผชิญชีวิตมาอย่างโชคโชนทีเดียว เมื่อตอนสงครามก็ต้อนรับญี่ปุ่น พอญี่ปุ่นแพ้ก็ต้องรับทหารพันธมิตรทั้งอังกฤษอเมริกันดัตช์ออสเตรเลีย แกเป็นกะหรี่ตั้งแต่รุ่นสาว พอแกแก่ตัวเข้าก็เป็นเอเย่น ลูกสาวของแกได้ดิบได้ดีไปหลายคน บางคนได้เป็นคุณหญิงไปก็มี ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ดวงหรือบุญวาสนา เสี่ยงหวนยกหูโทรศัพท์เครื่องภายในขึ้นมาหมุนหมายเลขต่อตรงไปที่แผนกประชาสัมพันธ์ และสั่งเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ว่า เขากับหุ้นส่วนของโรงแรมไม่มีเวลาว่างพอที่จะรับแขก ถ้าใครมาหาก็ให้ติดต่อกับผู้จัดการคือนายทวนทยาพงศ์ ในชั่วโมงเดียวกันนั่นเองขณะที่สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกกำลังก้มหน้าก้มตาทำงาน ประตูห้องก็ถูกเคาะขึ้น ใคร เสียงหวนร้องขึ้นดังๆด้วยสีหน้าที่ไม่พอใจ ผมเองครับ เข้ามา ประตูห้องทำงานได้ถูกผลักออก ชายหนุ่มรูปร่างหน้าตาคมคายคนหนึ่งแต่งเครื่องแบบพนักงานรับใช้ พาตัวเข้ามาในห้องในท่าทางสงบเสงี่ยม ชายหนุ่มผู้นี้เพิ่งมาเข้าทำงานเมื่อ 2-3 วันนี้เอง ว่ายังไง เสียงหวนตะคอก นายพิชิตเขาไม่ได้บอกเธอหรอว่าเราไม่รับแขก ได้โปรดเถอะครับท่านผู้อำนวยการ สุภาพสตรีในวัยชราคนหนึ่งจะเข้ามาพบท่านครับ ผมเรียนให้ทราบว่าท่านไม่รับแขกก็ให้ผมมาเรียนว่ามีธุระด่วนขอพบครูเดียวเท่านั้น ว่า เสียงหวนเอตโร น่ากลัวจะพวกเอเย่นมาอีกแล้ว นิกรพูดเสริมขึ้น อาจจะเป็นนายกสมาคมยายแก่แห่งประเทศไทยก็ได้ หรือไม่ก็นายกสมาคมแม่ยาย เสียงหวนหัวเราะฮือฮือ เขากล่าวกับพนักงานรับใช้หมายเลข84ไปเชิญเข้ามาพบเราได้ คุณป้าคนนั้นตั้งใจมาพบฉันหรือพวกเราทุกคน ตั้งใจมาพบท่านขอรับ พูดจบ เขาก็หมุนตัวกลับเดินออกไปจากห้องทำงานของผู้อำนวยการโรงแรมสี่สหาย ในนาทีนั้นเอง ประตูกระจกฝ้าก็ถูกเปิดออกโดยบ่อยหนุ่มคนนั้น คุณหญิงวาดประสิทธิ์นิติศาสตร์ในชุดสีเขียวก้านมะลิ พาตัวเดินเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าบึ้งตึง สี่สหายแลเห็นเข้าก็ทำหน้าตื่นไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มให้ คุณหญิงหรอกเหรอครับปุโธนึกว่าใครซะอีก คุณหญิงวาดหันไปมองดูเด็กรับใช้ ขอบใจนะยะ เธอน่ะออกไปได้แล้ว แม่
ไอโรงแรมเฮงซวยเนี่ยฉันไม่อยากจะมาเหยียบมันเลยพับผ่า พบรัฐมนตรียังง่ายกว่าพบผู้อำนวยการที่ไม่ว่างไม่รับแขก ประเดี๋ยวไม่ยั่วขึ้นมาแล้วก็เรียกคนมารื้อโรงแรมทิ้งซะเท่านั้นเอง
เสี่ยงวนรีบลุกขึ้นเดินเข้ามากระพุ่มมือกราบลงที่ต้นแขนซ้ายคุณหญิงวาด อย่าโกรธอย่าเคืองเลยครับคุณอา ผมสั่งเขาไว้เองครับว่าเราไม่รับแขกเพราะมีคนมารบกวนเวลาตลอดวัน บอยคนนี้มันเพิ่งมาเข้าทำงานครับเลยไม่รู้ว่าคุณอาเป็นใคร คุณอาไม่ได้ขึ้นทางหน้าตึกหรอครับ
ย่ะ อามารถคุณหญิงพลอยเขา ออกจากบ้านตั้งแต่ตอนสาย ให้แม่นวลขับรถไปส่งบ้านแม่พลอยแล้วก็ไล่ยายนวลกลับบ้าน อ่ะแม่พลอยเขาให้คนรถของเขาเอารถมาส่ง ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมานี่ เห็นฝรั่งมันอยู่ที่หน้าตึกหลายคนก็ให้คนรถเขาอ้อมมาทางหลังตึก
เสี่ยงหวนประคองคุณหญิงวาดแล้วพาไปนั่งที่โต๊ะทำงานของเขา พลกล่าวถามคุณหญิงวาดทันที คุณแม่จะทานไอศครีมหรือเครื่องดื่มเย็นๆไหมล่ะครับ ผมจะโทรศัพท์บอกให้เขาเอามาให้ คุณหญิงวาดยิ้มให้ลูกชายของท่าน
ขอเย็นตาโฟให้แม่สักชามดีกว่า วันนี้นึกอยากกินเย็นตาโฟจังเลย
พลกลืนน้ำลายเอือก โรงแรมของเราไม่ได้ขายเย็นตาโฟแล้วครับคุณแม่ มีแต่อาหารจีนและอาหารว่างเช่นแซนด์วิชฮอทดอกอะไรเหล่านี้
รู้แล้ว
คุณหญิงว่าตวาดแวด
แกคิดว่าแม่โง่เง่าไม่รู้ประสาอะไรเลยอย่างนั้นหรือ เย็นตาโฟน่ะมันตั้งหาบอยู่ในซอยข้างโรงแรมแม่เลยแลเห็น แกบอกให้คนของแกเอาชามไปซื้อมาให้แม่สิโว้ยเข้าใจไหมล่ะ
พลกลั้นหัวเราะแทบแย่ เขารีบยกหูโทรศัพท์เครื่องภายในขึ้นหมุนเลขต่อตรงไปที่บาร์ ฮัลโหลนี่พลพูด หัวหน้าบาร์เหรอ ให้บอยเอาชามออกไปซื้อเย็นตาโฟที่หาบในซอยข้างโรงแรมมาให้คุณแม่ผมหน่อยเถอะ เร็วๆนะ ชามละ5 บาทเลือดหมูไม่เอา
นิกรพูดเสริมขึ้น เอา2 ชามเว้ยพล ของกันเต้าหู้ไม่เอาเอาปลาหมึกและลูกชิ้นมากๆเปรี้ยวเค็มหวานปรุงให้รสจัดหน่อย
พลสั่งเย็นตาโฟรวม2 ชามและสั่งกาแฟกับผลไม้ด้วย เสร็จแล้วก็วางหูโทรศัพท์ลงบนเครื่องของมันตามเดิม นายพลดิเรกสบตากับคุณหญิงวาดเขาก็ยิ้มให้ท่านแล้วเขาก็กล่าวถาม
คุณอาไปคุยกับคุณหญิงพลอยเหรอครับ
จ้า คุณหญิงตอบยิ้มยิ้ม เครื่องปรับอากาศในห้องทำงานช่วยให้อารมณ์ของท่านดีขึ้น
นานแล้วที่ไม่ได้พบกัน วันนี้รู้สึกคิดถึงก็เลยไปคุยกับเขา แม่พลอยแก่ไปมาก แต่ว่าลูกเต้าเขาก็มากินข้าวกลางวันที่นี่บ่อยๆไม่ใช่หรือ
ออไร บางทีก็มานั่งคุยกับเราในห้องนี้ครับ
คุณหญิงวาดเปิดกระเป๋าเงินของท่านหยิบห่อหมากพลูออกมาวางบนโต๊ะแล้วแก้ออก
ไอ้แห้วมันหายหัวไปไหนล่ะพ่อหงวน รถคาดีแลกก็ไม่เห็นจอดอยู่ในโรงแรมทางหลังตึก
ผมสั่งให้มันเอารถไปอัดฉีดล้างครับ ปั๊มน้ำมันข้างโรงแรมนี่เอง อีกสักครู่ก็คงกลับมาแล้วครับ มันไปตั้งแต่เที่ยงแล้ว คุณหญิงวาดหยิบหมากพลูใส่ปากเคี้ยว นิกรรีบลุกขึ้นเดินอ้อมโต๊ะไปหยิบกระโถนปากแตรใบหนึ่งเอามาวางแทบเท้าคุณหญิงวาด
บ้วนน้ำหมากลงกระโถนนะครับอย่าบ้วนบนพื้น โถ ประเดี๋ยวฉันบ้วนรถกระบาลแกเลยแกเห็นฉันเป็นพี่เชยหรือยังไงวะต้องบอกด้วย
เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะชอบใจ และท่านก็กล่าวกับคุณหญิงวาด
<laughs> คุณหญิงออกเที่ยวเตรเยี่ยมเยือนเพื่อนฝูงหรือไปไหนๆบ้างก็ดีครับ ดีกว่านั่งเล่นไพ่หลังขดหลังแข็งอยู่ที่บ้าน
นั่นน่ะสิคะ แม่พลอยเขาก็สวดดิฉันที่ชอบเล่นไพ่ แม่พลอยเขาน่ะไม่ชอบหรอกค่ะ แต่ดิฉันเห็นว่าการเล่นไพ่เป็นการบริหารสายตาและนิ้วมือให้คล่องแคล่วอยู่เสมอ และท่านก็เปลี่ยนสายตามาที่อาเสี่ยกิมหงวน
อามีเรื่องจะต้องใช้สถานที่ห้องรับประทานอาหารที่ตึกใหม่ของโรงแรมนี้สักหน่อยนะพ่อหงวน
อาเสี่ยยิ้มละไม คุณอาจะทำอะไรล่ะครับ นิกรพูดเสริมขึ้นเบาๆ
ยายแก่บอล
คุณหญิงวาดหันขวับมาทางหลานชายจอมทะเลนของท่าน
โธ่เดี๋ยวมาด่ายับไปเลยไอ้นี่ ยายแก่บอลมีที่ไหนวะ
และคุณอาจะจัดงานอะไรล่ะครับ นิกรถามพลางหัวเราะพลาง
เปล่าไม่ได้จะจัดงานอะไรหรอก แต่อากับคุณหญิงพลอยจะเชิญเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกันมากินอาหารค่ำกันที่นี่เพื่อพบปะสังสรรค์ ซึ่งบางคนไม่ได้พบกันนมนานแล้วเพราะต่างคนต่างอยู่และต่างก็มีภาระของตน
เสี่ยหงวนกล่าวขึ้นอย่างยิ้มแย้ม ไม่มีอะไรขัดข้องครับ โรงแรมเนี้ยมันก็เท่ากับโรงแรมของคุณอาเอง จะต้องการโต๊ะอาหารสักกี่โต๊ะล่ะครับ คุณหญิงว่าตอบโดยไม่ต้องคิด อาหารจีน10 โต๊ะ โต๊ะละ10 คนก็พอแล้ว เพื่อนสนิทของอาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ในราว30 คนเท่านั้น แต่เขาอาจจะพาลูกผัวเขามาด้วยก็ต้องเตรียมสำรองไว้ให้เพียงพอ อาเสี่ยรับคำทันที ได้ครับ ผมจะสั่งผู้จัดการให้เขาจัดอาหารจีนชั้นที่1คุณอาจะเลี้ยงเพื่อนเมื่อไหร่ล่ะครับ ตอนแรกก็ตั้งใจจะเลี้ยงในคืนวันเสาร์ที่27ปลายเดือนนี้ แต่วันนั้นตรงกับวันแต่งงานหลานชายแม่เพนเขา คุณหญิงวาดหมายถึงเพื่อนเก่าของท่านคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นนางข้าหลวงของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถรุ่นเดียวกัน เมื่อครั้งยังรุ่นสาว วันนั้นใครๆก็คงจะต้องไปงานหลานชายแม่เพนก็จะขลุกขลัก เลยต้องเลื่อนไปวันเสาร์ที่6มีนาคม สี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งเฮือกพร้อมๆกัน เพราะเสาร์ที่6มีนาคมตรงกับวันแม่เล้าบอลล์ของเจ๊หนอม ผู้อำนวยการโรงแรมสี่สหายทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหย่ คุณหญิงวาดกล่าวต่อไป ตกลงตามนี้นะพ่อหงวน เดี๋ยวก่อนครับคุณอา คุณอากรุณาเลื่อนวันเข้ามาหรือถอยออกไปไม่ได้เหรอครับ เลื่อนไม่ได้ เท่าที่ติดต่อไว้ในหมู่เพื่อนฝูงของอา วันเสาร์ที่6มีนาคมทุกคนว่าง วันอื่นๆหลายคนติดธุระที่โน่นที่นี่ คนรุ่นอาแล้วก็มักจะได้รับเชิญแทบทุกวัน อาตกลงกับคุณหญิงพลอยเรียบร้อยแล้ว โทรศัพท์ไปบอกเพื่อนๆอีกหลายคนเขาก็ตกลงตามนี้ ว่า นิกรร้องลั่น คุณหญิงวาดหันมาทางหลานชายของท่าน แกร้องว้าทำไม กลัวว่าฉันและเพื่อนๆจะกินฟรีอย่างนั้นหรือ ไม่ต้องกลัวโว้ย โรงแรมสี่สหายเป็นบริษัทจำกัด ฉันจะจ่ายเงินค่าอาหารค่าสถานที่และพวกค่าป่วยการให้เรียบร้อย แกรู้หรือเปล่าว่าฉันมีเงินไม่ต่ำกว่า20 ล้าน ปุโธทำไมจะไม่รู้ล่ะครับ ผมไม่ยอมไปจากคุณอาก็เพราะเรื่องนี้ ที่ผมร้องว่าไม่ได้หมายความว่าผมกลัวว่าเราจะไม่ได้เงินจากคุณอา แต่ว่าตะวักตะบวยอะไร นิกรพยักหน้ากับพล แกบอกคุณอาสิ อย่าให้กันพูดเลยวะ ดีไม่ดีกันจะถูกด่าขาดทุนเปล่าๆ พลพัชราภรณ์มีท่าทีกระสับกระส่ายเล็กน้อย เขามองดูหน้าคุณหญิงวาดและยิ้มเจือนๆ คืออย่างนี้ครับคุณแม่ คืนวันที่6 มีนาคม คนเข้ามาจองสถานที่ห้องรับประทานอาหารที่ตึกใหม่ไว้แล้ว เอาอย่างนี้ได้ไหมครับ ให้คุณแม่กับเพื่อนๆมาเลี้ยงกันในห้องรับประทานอาหารที่ตึกหลังนี้
ไม่เอา
คุณหญิงวาดพูดเสียงแข็งกร้าวและทำท่าเหมือนกับจะยั่ว
อะไรกันวะ ฉันเป็นแม่ของแกฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้ห้องรับประทานอาหารอันหรูหราของตึกสร้างใหม่อย่างนั้นหรือ ห้องอาหารที่ตึกนี้เครื่องตกแต่งห้องมันไม่สวย และห้องก็แคบไม่โอโถงเหมือนตึกใหม่ ห้องนั้นมันใหญ่โตมโหฬารสวยงามมาก
และท่านก็หันมามองดูเสี่ยหงวน
ไหนใครจะจัดงานอะไรในคืนวันเสาร์ที่6 มีนาคมบอกอาสิ
อาเสี่ยฝืนยิ้ม งานวันแม่เล้าบอลครับ คุณหญิงวาดในตาเหลือก
หา ไหนพูดใหม่สิ แกพูดเป็นภาษาไทยสิ อะไรเล้าอาฟังไม่ออก
คราวนี้เสี่ยหงวนพูดยานคาง แม่เล้าบอลครับ เป็นภาษาไทยไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แม่เล้าก็คือเอเย่นผู้หญิงอย่างว่านั่นเอง คุณหญิงวาดขมวดคิ้วย่น
อ๋อ อาเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่า พวกเอเย่นทั้งหลายเขาก็สามารถจัดงานรื่นเริงกันขึ้นได้ เขามาตกลงกับเธอเรียบร้อยแล้วหรือพ่อหงวน
อาเสี่ยโล่งใจที่คุณหญิงวาดไม่ได้ตำหนิติเตียนเขา ครับ เอเย่นรุ่นลายครามคนหนึ่งเขามาตกลงกับเราขอเช่าห้องรับประทานอาหารที่ตึกสร้างใหม่เพื่อเปิดงานแม่เล้าบอลในคืนวันเสาร์ที่6 มีนาคมเดือนหน้าครับ
คุณหญิงวาดพยักหน้ารับทราบ อย่างไงก็ตามอากับเพื่อนๆก็จะเลี้ยงกันที่นี่ คือที่ห้องรับประทานอาหารตึกสร้างใหม่เช่นเดียวกัน เธอบอกงดกับเขาไม่ได้หรือ หรือขอร้องให้เขาเลื่อนวันไป
เสี่ยหงวนถอนหายใจเบาๆไม่ได้หรอกครับคุณอา เขาได้วางมัดจำไว้แล้ว10,000 บาทครับ มัดจำล่วงหน้าแล้วคิดเงินอื่นๆกันทีหลัง และผู้อำนวยการโรงแรมก็ค่อยๆหันหน้าไปทางศาสตราจารย์ดิเรก แก้ไขยังไงดีอะ กะหรี่บอลกับยายแก่บอลเกิดมาจ้ากันขึ้นแล้ว นายพลดิเรกยักไหล่แล้วแบมือ
ไอจนปัญญาวะ
เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสริมขึ้น
เรื่องมันก็คงต้องแบ่งกันคนละครึ่งห้องซะแล้วล่ะโว้ยไอ้งวน
อาเสี่ยหันมายิ้มให้ท่านเจ้าคุณ แบ่งยังไงอะครับ
ถ้าคุณหญิงท่านไม่ขัดข้องก็ไม่ยากอะไร
คุณหญิงวาดพูดเสริมขึ้น
ไม่ขัดข้องเลยค่ะ ขอแค่ให้ดิฉันกับเพื่อนๆได้ร่วมรับประทานอาหารพบปะสนทนากันที่ห้องรับประทานอาหารตึกใหม่เป็นใช้ได้ เรื่องแม่เล้าหรือเอเย่นดิฉันไม่เคยรังเกียจหรือดูถูกดูหมิ่นเขา ดิฉันเองถ้าดวงไม่ดีไม่ได้แต่งงานกับพ่อเจ้าพล ดิฉันอาจจะเป็นกะหรี่หรือแม่เล้าก็ได้เหมือนกัน มนุษย์เราไม่มีใครอยากเป็นคนเลวหรอกค่ะ กะหรี่หรือแม่เล้าก็อยากจะเกิดเป็นคุณหญิงคุณนายนั่งชูคอเตะท่าอยู่ในรถเก๋งด้วยกันทั้งนั้น แต่พรหมลิขิตกำหนดไว้ยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น อย่างเจ้าคุณก็เหมือนกันเจ้าคุณอยากมีผมดกเหมือนคนอื่นเขา
เจ้าคุณปัจจนึกโบกมือห้าม
พอละครับ อย่าเอาผมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเลย
และท่านก็หันมากล่าวกับผู้อำนวยการโรงแรมสี่สหาย
ห้องกินข้าวตึกใหม่มันกว้างขวางมาก ตั้งโต๊ะอาหารแบบโต๊ะจีนได้ในราว40โต๊ะ แต่คุณหญิงท่านต้องการเพียง10โต๊ะเท่านั้น พวกแม่เล้าบอลเขาตกลงกับเรา30โต๊ะ เหลือที่สำหรับลีลาศและวงดนตรี ห้องกินข้าวมีทางเข้า2ทางคือหน้าตึกและหลังตึก เราจัดให้คุณหญิงกับเพื่อนๆของท่านเข้าทางหลัง แล้วจัดในที่ห้องกินข้าวแบ่งแยกออกเป็น2พวก เอาต้นไม้กระถางจำพวกไม้ประดับกั้นกลางเป็นเขตก็ได้ แล้วตกแต่งต้นไม้ด้วยไฟฟ้าเล็กๆสีต่างๆ ก็คงจะทำให้บรรยากาศห้องกินข้าวในคืนวันนั้นสวยงามขึ้นอีก
พลพัชราภรณ์เห็นพ้องด้วย ดีแล้วครับ แขกของแม่เล้าบอลเขามีบัตรร่วมงานต้องเสียเงินค่าบัตร200 บาท ใครมางานแม่เล้าบอลก็ต้องแสดงบัตร แล้วเจ้าหน้าที่ของโรงแรมก็จะพาไปนั่งโต๊ะตามบัตร ส่วนแขกของคุณแม่ คุณแม่ท่านเป็นเจ้าภาพไม่มีบัตร เราจะเชิญให้เข้าทางหลังตึกไม่ปะปนกัน เท่านี้งานทั้งสองงานก็จะผ่านไปเรียบร้อย แล้วก็แขกของคุณแม่พวกเราก็รู้จักทั้งนั้น คงจะไม่มีเพื่อนของคุณแม่คนใดหลงเข้าไปนั่งรวมกับพวกแม่เล้าเป็นแน่
เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง คุณหญิงวาดกล่าวกับเสียงหวนว่า
จะแบ่งครึ่งห้องกันก็ได้ แต่อย่าทำให้เห็นว่าทางฝ่ายอาขาดความสำคัญหรือให้ความเอาใจใส่น้อยกว่าพวกแม่เอเย่นทั้งหลาย
อาเสี่ยพูดพลางหัวเราะพลาง
ผมรับรองครับ เจ้าหน้าที่ของโรงแรมจะต้องสนใจกับคุณอาและเพื่อนๆมากกว่าทางฝ่ายแม่เล้า เพราะคุณอาเท่ากับเป็นเจ้าของโรงแรมนี้
คุณหญิงวาดยิ้มออกมาได้
ถ้าเช่นนั้นพาอาไปตรวจดูสถานที่ห้องกินข้าวซะเดี๋ยวนี้แหละ จะแบ่งที่ทางกันยังไงก็ต้องให้อาเห็นชอบด้วย อย่าลืมว่าเพื่อนฝูงของอาล้วนแต่เป็นคุณหญิงคุณนายทางนั้น ไม่มีใครเป็นเอเย่นหรือแม่เล้า
ไปสิครับประเดี๋ยวค่อยกลับมากินเย็นตาโฟ จะเอายังไงก็สุดแล้วแต่คุณอาเถอะครับ พวกเราจะให้ความสะดวกทุกอย่างและให้เป็นไปตามความประสงค์ของคุณอา ทุกคนต่างลุกขึ้นยืนแล้วพาคุณหญิงวาดออกไปจากห้องทำงานของผู้อำนวยการโรงแรมสี่สหาย ลงไปทางหลังตึก ตรงไปยังตึกสร้างใหม่ซึ่งเป็นอาคาร6ชั้นทันสมัยสูงตระหง่าน หนังสือพิมพ์รายวันทุกฉบับต่างลงประกาศแจ้งความของถนอมคณิกากุล อดีตแม่เล้าผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งทำให้วงสังคมทั้งหลายตื่นเต้นแปลกใจไม่น้อย แม่เล้าบอลล์ ชุมนุมแม่เล้าและโสเภณีทั้งหลายทุกรุ่นทุกวัยทั้งอดีตและปัจจุบันทั่วประเทศ เพื่อพบปะสังสรรค์รื่นเริงกันที่ โรงแรมสี่สหายพระโขนง ในคืนวันเสาร์ที่ 6 มีนาคมนี้ ท่านสุภาพชนผู้ใดจะร่วมงานนี้ด้วยก็ยินดี บัตรรับประทานอาหารคนละ200 บาท ซื้อได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์โรงแรมสี่สหาย เงินรายได้จากการจำหน่ายบัตรทั้งหมดมอบให้เด็กอนาถา ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ถนอมคณิกากุลในวงเล็บเจ๊หนอม เลขที่ 8769 ซอยอารี 2 ถนนพหลโยธิน โทรศัพท์ 999 555 เพราะว่าแจ้งความของเจ๊หนอมทำให้คุณหญิงวาดปวดเศียรเวียนเกล้าอย่างยิ่ง เพื่อนๆของท่านที่ท่านเชิญไว้ ต่างโทรศัพท์มาถามข้อข้องใจในเรื่องวันเวลาและสถานที่นัดกินเลี้ยง ซึ่งตรงกับวันแม่เล้าบอลล์ คุณหญิงต้องชี้แจงให้ฟังว่า ทางโรงแรมได้แบ่งเขตออกเป็น2เขต เขตของท่านจะเข้าทางบันไดหลัง อีกเขตหนึ่งเป็นพวกกะหรี่และเอเย่นทั้งหลาย ที่จำเป็นต้องจัดงานพร้อมกันก็เพราะทางโรงแรมไม่มีวันว่างให้
เอจะดีรู้แม่วาด
เพื่อนของคุณหญิงวาดคนหนึ่งได้กล่าวกับท่านทางโทรศัพท์เช่นนี้
งานมันจัดพร้อมกันและแบ่งเขตกันอย่างเงี้ยใครเขาอาจจะเข้าใจว่าพวกเราเคยเป็นเอเย่นก็ได้นะ โอ้ยช่างเขาเถอะนะ ใครเขาจะเข้าใจยังไงก็ช่างเขาเถอะแม่อวบ เรื่องความเข้าใจของคนเราหรือการนินทาว่าร้ายมันห้ามกันไม่ได้ เธอไม่เคยเป็นกะหรี่หรือแม่เล้าจะต้องวิตกวิจารณ์อะไร วันที่6เธอต้องไปนะบอกซะก่อน
จ้าไปแน่ แต่ฉันเลิกล้มความคิดที่จะพาหลานสาวฉันไปด้วยแล้ว กลัวคนจะเข้าใจผิดคิดว่ายนิดาของฉันเป็นกะหรี่ หน้าตามันก็ให้ซะด้วยสิ ชอบนุ่งกางเกงฟิตเปรี้ยแบบเย้ยฟ้าท้าดิน เดินเคี้ยวหมากฝรั่งจับจับ ใส่เสื้อคอกว้างลงมาเกือบถึงสะดือ ถ้าเป็นสมัยเราคงถูกคุณแม่หรือคุณยายตบไตห่า
ก็เธอเป็นย่าของวานิดาทำไมไม่ปล่อยเข้าสักฉาด
ป่วยการแม่วาดสันดานมันชอบเป็นจิกกี่ซะแล้ว เคี่ยนตีลงโทษมันยังไงมันก็เป็นอยู่อย่างนั้น แต่ฉันก็อดรักมันไม่ได้เพราะมันเกิดมาเป็นหลานฉัน กรรมเวรแม่วาดเอ้ย มีหลานสาวอยู่คนเดียวก็หากริยามารยาทไม่ได้เลย พูดจาโหกหากไม่มีความน่ารักแม้แต่นิด สวยแต่รูปเท่านั้นเอง การศึกษาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดึกดื่นเที่ยงคืนเต้นทวิส สู้หลานสาวของแม่อุ่นเขาไม่ได้ สุภาพอ่อนหวานน่ารักเหลือเกิน มีคุณสมบัติของผู้หญิงครบถ้วน รู้จักพูดขอบพระคุณค่ะหรือกราบประทานโทษนะคะ นานๆพอได้ฟังเด็กสาวพูดอย่างเงี้ยก็ชื่นใจไปนาน นับวันเราก็จะไม่ได้ยินได้ฟังแล้ว
นั่นนะสิ ก็ดีที่ฉันไม่มีหลานสาว มีหลานชายมันจะกระโดกกระเดกเป็นลิงเป็นค่างยังไงก็ช่างมันเถอะ เพราะได้ปริญญาโทแล้ว อีก 2-3 วันก็จะกลับมาบ้าน เลิกกันนะแม่อวบ เรียนเจ้าคุณด้วยว่าฉันคิดถึง ถ้าขาท่านหายทันก็ขอให้ท่านไปร่วมรับประทานอาหารกับพวกเรา มีอย่างที่ไหนแก่แล้วอุตริ ริอ่านปีนต้นกล้วยเล่นพลัดตกลงมาขาแพลง
เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ